นายพิบูล หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัยนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมกันปล่อยปลาและกำจัดผักตบชวาที่บริเวณคลองสำโรงหมู่ที่ 4 บ้านไร่เหนืออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายชาญชัยสอนศรีวิชัยนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวว่าเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเนื่องในวันงานสิ่งแวดล้อมไทยจังหวัดเพชรบูรณ์โดยอำเภอเมืองเพชรบูรณ์สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์กองพันทหารม้าที่ 26 กองพันทหารช่างที่ 8 สาธารณสุขอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และกำนันผู้ใหญ่บ้านได้จัดทำโครงการกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งมีการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการประกอบด้วยกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาและขุดลอกผักตบชวาจำนวน 200,000 ตัวณคลองสำโรงเพื่อรักษาแหล่งน้ำอนุรักษ์พันธุ์ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาตินอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้พิการและทำความสะอาดวัด